เออเออ
เขียนอะไร
ขอขยะกินหน่อยครับ
ถูก
โอ้ยนี่ไงเปลี่ยนได้นี่หว่ามันก็ต้องสีส้มดิวะ โอ้
เอาดี
เฮ้ยใครบอกให้มาตั้งสีดีวะน้องมันสามเว้ย
อะไรผมจะเป็นนิกผมจะเป็นนิก
มันก็เป็นนิกไปดิเป็นนิกไปดิเมื่อกี้
มันกดอันนี้ได้ด้วยเอากดวิ่งกดชีฟกระโดดแล้วก็คิว
กดคอนโทรล
อุ้ยอะไรอะกด
อุ้ย
คิว คืออะไรอะ กด คิว คืออะไรวะ
ก็กดกด shift shift วิ่งแล้วก็ spacebar ก็คือกระโดดถีบเพื่อนอ่ะเคยเล่น Phantom Forces หรือเปล่าเคยเล่น Phantom Force หรือเปล่านี่นี่นี่
พี่กด shift space แล้ว ก็ Q อ่ะ shift space Q อ่ะเดี๋ยวมันจะชนเพื่อนแล้วเพื่อนก็จะล้ม
ถอยทำไมวะ
ยูเมกาซอจัด
เฮ้ย เย่
เฮ้ยเฮ้ย
เย่เราใช้เพื่อนเป็นอาวุธได้ปะผมก็สงสัยอยู่
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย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 อะไรวะยังไม่ทันเริ่มเลยแม่งโอ
ลั่น้ลั่นลั่นลั่นโกโก้โก้
ยก่อนเลย ไม่รู้แล้วไปแล้ว go go go
เฮ้ยน้องเห็นรถคนนึงเห็นรถคนนึงไอ้ดิดอะ
อุ้ย
อุ้ย
ทำไมพี่กดแล้วมันเป็นนะ
เอาเอาขอโทษไม่เอา
อุ้ยอะไรวะแม่งโอ้
รถมันซิ่งรถมันซิ่ง รถมันซิ่งรถมันซิ่ง
ด่านหนึ่งไม่น่ามีอะไรหรอก
เอออันอันนี้มีส่วนมีส่วนมีส่วนส่วนไว้ตุนมีส่วนเว้ยเฮ้ยได้ของดีเว้ยได้ของดีได้ของดีโอ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ยสวยสวยสวย
งานหืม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 โอ้ยรวยโอ้ยโอ้ยเหี้ยโอ้ย <laughs> ตกใจประตูเว้ยตกใจประตูเว้ยงานหืมงานหืมงานหืมอุ้ย
เอ็ม คิว ที
อันนี้อะไรเจอผีเหรอ โอ๊ย พี่พี่จะจับ จะลอง
อุ้ยน่ะ
ยกยกช่วยยกหน่อย
มึงก็มาดิวะเหี้ย
จะพูดมาทำไมเนี่ยตลกหลายจัดเลย
เงยหน้าดิช่วยดิ ช่วยดิ ยิ่งเราหาของเลยงบบ้างเท่าไหร่เราก็จะได้ติปไปซื้อของเยอะเท่านั้นเว้ย
แม่จ๋าช่วยด้วยแม่จ๋าแม่จ๋าช่วยด้วยมันมีสายตาเขาบอกว่าดวงตาเป็นหน้าต่างหัวใจลองไปดูเปล่าอะไรไม่รู้
อยากตายด่านแรกเลยดิเฮีย
ไหนเราบอกว่าด่านแรกไม่มีอะไรกันไงวะน้องมันอยู่อยู่สายมือไว้ตูนมันอยู่สายสายบนนะตูนเมื่อกี้บนน่ะ
ผมเห็นมันวิ่งไล่เบียร์โคตรหา ไม่มีหรอกผีไม่มีจริงในโลกเป็นความกลัวเราที่เราสร้างขึ้นเอง
ใช่เหรอวะ
มัน ได้อยู่
ลิงกังกูลิกูลิกูลิวาทาลิงกังกูลิงกังกู
อุ้ย
อย่าอยู่ข้างในนะมันทับตายนะเว้ย
อะไรอ่ะมันเอ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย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 
อะไรเปิด
อุ้ย
อู้อ๋ออ๋อ ปิดประตูอ่ะผมว่าเดี๋ยวมัน
ปิดประตูปิดประตู ไปไปขึ้นรถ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 
ไม่รู้แล้วไปก่อนแล้ว
นี่นี่นี่โตนี่นี่เราจะยกของหนักได้เว้ยเอานี้ปะถ้าของชิ้นที่แบบเราเจอชิ้นใหญ่มากๆใช่ปะเราก็จะมีแรงเว้ยถ้าเราเจอของชิ้นใหญ่เราจะยกไม่ไหวนะเว้ย leader วัต
สองหมื่น ได้ อยากได้ปืนอ่ะ ได้งั้นเอาไปก็ได้
ผมว่าอันนี้เว้ยอันนี้แหละควรเลยเนี่ยอันเนี้ย
ชูที
เฮ้ยมันมีปืน
stamina
Star Wars ด้วยนี่
เฮ้ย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 เยสบัตเตอร์ว่ะบัต
เท่าไหร่อะเท่าไหร่
ของดีของดี
เตอร์โอ้หมื่นแปดแม่งอย่าง
อุ้ย
ดูดู
แพง
ปืนปืน
ดูแม่ง
อุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
นั่น
แม่งกำลังจะเดินหนีเลยแม่งโอ้ พอแล้ว
โตเลือดเท่าไหร่
เลือดเจ็ดห้าไม่เป็นไรหรอกมันอาจจะเจ็ดห้าเพราะว่ามันมีบางคนปาระเบิดเมื่อกี้ดิ
ไม่ใช่หยอกเอาหยิบของใครของมันนะคะ
เป็นคนดู
แล้วแล้วทำไงอ่ะกินเหรอ
กด E กด
อุ้ยรู้สึกแบบมี
E
energy drink อ่ะ
ตีกระเป๋า
เออ
ตีกระเป๋า
ไม่รู้สึกแบบ energy drink อ่ะ
ยกอันนี้คนเดียวได้ไหม
ไอ้เหี้ยบรรยากาศโอ้ยโอ้ย
อ่า
เอาอีกแล้วเว้ยเอาอีกแล้วเว้ยไม่มีแต่คนชนเราเว้ยเข้าใจแล้วแม่งใครเลี้ยวไม่เลี้ยวอ่ะอุ้ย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 ตุ๊กตา
อุ้ย
แรง
อุ้ยชัดเจน
ลิงตุ๊กตาลิงตุ๊กตาลิงแจ๊ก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 
กดมันจะอยู่ใกล้ขึ้นอ่ะเนาะ
เฮ้ยเป็นตัวขาวขี้วีนจังวะเฮ้ยมวยไหมมวยไหมมวยไหม
ไปไปต่อ
โอ้ยเฮียตกใจ Let me know อุ้ยอุ้ยเขาเชื้อเชิญ เขาเชื้อเชิญอ่ะเขาไม่ดิ Let me know
ตัวนี้เสียงตัวนี้เสียงตัวนี้เสียง ตัวลูกซองต้องห้ามเสียงดังเงียบไว้ห้ามพูด
ที่พูดอะ เสียง
อึบอึบอึบ อุ้ยอะไรอะไร
ตุ้นจะมาล้อทำเหี้ยเลย
เฮียอยู่เงียบเงียบหน่อยเฮีย มาดิ มาเลยมาเลย
ใครพูดวะผมเกือบตายเมื่อกี้
นี่ผมเปิดกล่องแล้วนะเอ้ยเอ้ยมันยิงผมยิงผม
สวยสวยไอ้ตุนสวย
ว้าว
ยกไม่ขึ้นเว้ยมันยกสองอันไม่ได้
ไม่ต้องเอารถกลับไม่ต้องเอารถกลับก็ได้
โคตรหล่อ
อะไรโตหลบทำไมหลบทำไมเข้าไปเข้าไปอย่ามองหน้าผมอย่า
โอ้ยเฮียวัน
เหมือนมาไรเดอร์อเมซอนนะพี่รู้จักมาไรเดอร์อเมซอน
มองหน้าผมผม อย่ามองหน้าผมผมไม่อันตรายเหม็นปิดรถปิดรถปิดรถ
ดีเองดูดิ
มันมีการแบบว่ากินซ้ำได้ปะแบบ stamina upgrade ซ้ำได้อะไรเงี้ย
ได้ได้ได้
ได้ได้ได้
ได้
ผมไม่รู้คุณเอาพวกคุณเอาเลือดอะผมเอากล่องสองอะผมไม่รู้อะ
ไม่มี แต่เราจะไม่เก็บไว้ซื้อปืนเลยเหรอ
ผมขออันนึงผมเอาสเต็งนะ
ไม่ต้องซื้อหรอกเราเราสาย escort ของเว้ย
ไปเลือดอะไม่จำเป็นหรอกคนละยี่ห้าพอ
เออแล้วเราไม่โดนเราก็ไม่ตายเออเว้ยเฮ้ยตุน
ถู
อ่ะถูก
มีเหตุผลมีเหตุผล
กดเลย
สั่งของไว้เว้ย
สามหมื่นเป๊ะ
อันนี้ผมสเต็ง
ส่วนคนนั้นเขาเอา stamina สองอันเว้ย
แล้วก็
เอาตุ้นหันหลังตุ้นหันหลังหันหลัง
อุ้ยเจ็ดสิบอะแม่งยิ่งกว่านักกีฬาเคลียร์กันเองเด้อ อุ้ย ไอ้ตุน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  ตุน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 พี่มีของดีให้ดูไว้ตุนพี่เห็นอะไรไม่รู้อะ เป็นของดีไว้แม่งเลี้ยวขวาไปแล้วเมื่อกี้
ดีเฮียเก็บไว้เถอะใครจะเข้ามันก็เข้าเลยอ่ะขออนุญาตใช้
ไม่คือลายนั้นเขาไปไหนแล้ว
เดินมายิงเลเซอร์ใส่
นี่ไงเอ้ยเอ้ยทักแล้วทักแล้วทักแล้วว่ามันหายไปนานเกิน
ตูนเข้าไปในโถส้วมดิเปิดประตูเปิดประตู
เปิดประตูเปิดฝาประตู
อ่ะเข้าไป
เปิดประตู
Skibidi Toilet
กดนั่ง
โอ้อย่าง
โหแล้วสีมันขี้นะ
เอาไปทำกับเอาไปทำกับตูเอาไปทำกับตู
ขี้
โอ้ยทำกันโอ้โหก็รู้กันหมดแล้ว
เข้าใจทุกอย่างละ เข้าใจทุกอย่าง
อ๋อ อ๋อ
เออ ชิบหายแล้วตูน
อ๋อเลเซอร์
โอ้ยตูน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 หลบไปดีน้องพี่โอ้โหเรียบร้อยตามรอย
โอ้โหตัวนี้แม่งยังโหดเลยว่ะ
ตามรอยพี่บอกเลยน้องถ้ามันไม่โหดจริงพี่ไม่ตายเว้ย
ตัวนี้แม่งโหดจริง
เออ
มีถอนหายใจมีถอนหายใจ
มีดอกหายใจเว้ย อันแน่แม่งไปแล้วนี่เช็คมุมเหมือนวาโลด้วยเว้ย เออตัวเซียนนี่หว่าตัวเซียนนี่หว่าเนี้ย
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงตัวเลเซอร์เรากระโดดหลบได้นะแล้วก็นั่งหลบได้ด้วยเลเซอร์มันอะต้องเป็นจังหวะหน่อยส่วนอีตัวผีผู้หญิงก็คือห้ามมองห้ามมองมันเหมือนอีนั่นในไมน์คราฟอะ
Enderman Slender Man อะ
รถไม่ต้องเอาไปอะ
แล้วหัวเราะหาพ่อมึงเหรอไอ้ควาย
เก่งอ่ะ
นี่นี่อันนี้นักกีฬา นักกีฬา หัวเราะหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ย
บ้านหลังนี้ยังแกอยู่เลย
ผมบอกแล้วนักกีฬาผมอะนักกีฬาตัวยง ไม่รู้แหละเมื่อกี้ผมก็วิ่งก่อนเลยแหละไม่รู้
ว่าอยู่พี่บอกวิ่งทำไมผมหันไป
ผมโดนจับฟาด
<laughs> ผมบอกแล้วมันมีสามทหารเสือเว้ยแม่งรวมกันเต็มบบเลยเมื่อกี้